มัสยิดจามา sorry so sorry อ่าเขาบอกว่าให้ซื้อตั๋ว
Chicken changezi.
Can you translate for me? I don't understand. Okay, thank you.
जल्दी कर जाओ। Mutton mutton.
Mutton. Namaste.
क्या हाल है?
<laughs> Jama Masjid. Take off your shoes. I can put it there.
No no no.
คือคนอื่นอะไม่ฝาก แต่ว่าคุณลุงเขาบอกให้ผมฝาก
Tip tip money money.
hundred
हाँ।
Okay, fifty fifty. Oh my gosh. Please, please. Yeah, I have no money. I didn't ask him to do that, you know. Huh?
Tip tip.
I tip him already.
Tip chai chai.
Yeah, ใช่ใช่
गरीब।
โอ้มีทั้งแบบตุกๆ มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอพี่เขาไปก่อน Take photo <laughs> ดาราอีกแล้วนะครับผม ค่าเข้าครับผม เสียงแตรข้างหลังดังมาก แล้วก็ล้างหน้าล้างเท้าล้างทุกอย่างเลยครับ ผมจะลองเรียกไอ้ Uber นะครับที่เป็นอ่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับที่ New Delhi ดูนะครับผม ไม่รู้เก้าอี้ใคร <laughs> โอเค Namaste seven seven nine eight not GoPro. <laughs> Okay, yeah, let's go.
So where are you from?
I'm from Thailand.
Okay, Thailand. So you are traveler.
Ah, yes. Can, can you say that again?
Or do you have any channel on YouTube?
Ah, yes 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 yes. เขาไม่น่าบีบใส่เราครับเขาน่าจะบีบอยู่แล้ว It's okay. <laughs>
I can't, I can't.
กลางให้ พี่เขาขับเก่ง มีทั้งแบบตุกๆ มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์ที่นี่คันใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูมอเตอร์ไซค์เขานี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้ามัสยิดจามานะครับผมก็อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอพี่เขาไปก่อน ผมอยู่ทางเข้าตรงมัสยิดจามานะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเข้าไปทางนี้นะครับผมใช่เขาอาจจะมองเรานิดนึงโอเค let's go จามา mosque จามามัสยิด ผมจะข้ามยังไงครับเนี่ย ฮัลโหล <laughs> Namaste sorry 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 ทางเข้ามันจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบของขายอะไรเงี้ยครับ เป็นส้มอะไรเงี้ย อันนี้ก็น้ำมะนาว อันนี้ถั่ว เมื่อวานเราเดินไปแล้วครับ แต่วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเข้าไปทางนี้ครับผม ก็คือมันก็จะเป็นของขายเงี้ยทุกคนเข้าไปเนี่ยครับ นู่นขอทานนะครับ เยอะมากเขาแบบ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะเมื่อกี้คือเขาก็จะมาขอแบบ ขอแบบสะกิดอะครับ <laughs> แบบมาสะกิดที่ที่แขนอะหมายถึงว่าจับแขนเราอะใช่ โอ้ my gosh <laughs> เขาเหมือนจะชนเราเลยฮะ น้ำแข็ง สับปะรดก็มี คนอันเนี้ยน่ากินมากเลยครับ อ๋อ น่าจะชากุหลาบ <laughs> แต่ผมอิ่มแล้วครับ ทุกคนกินกาแฟมาเมื่อกี้ก็เลย ไม่เป็นไร เนี่ยธงอินเดียนะครับผม ตรงนี้คนโล่งๆแล้วครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเดิน sorry เดี๋ยวถ้าผมเดินไปถึง ไปถึงตรงทางเข้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้น้ำอ้อยนะทุกคน คนเยอะมากครับ น่ากินมากแต่ว่าผมต้องทำเวลานะทุกคน ตีรูเป้ เดินยากมาก นี่ไก่ทุกคน โอ้ทุกคน ไปทางนี้ดีกว่า ทุกคนผมอยู่ตรงทางเข้า มัสยิดจามาแล้วนะครับ Jama Masjid อย่าแต่ฝั่งนู้นแบบคนเยอะมากก็เลยมาฝั่งนี้ดีกว่า ไม่รู้เข้าได้ไหมนะ น่าจะเข้าได้นะครับ โอ้ฮัลโหล <laughs> Hi ตอนนี้มันประมาณสี่น่าจะห้าโมงแล้วครับผม ใช่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดก่อน ไม่รู้ขึ้นได้ไหม <laughs> เนี่ยคนก็จะมานั่งอย่างเงี้ยครับเต็มไปหมดเลย ผมอยู่บนไอตัวมัสยิดจามานะครับ ทางประตูเข้านะครับ คนออกมา take off your shoes เอ้ย take off shoes here อ๋อ
ผมกำลังจะเข้าไปในมัสยิดนะครับ แต่คุณลุงตะโกนเรียกผมก่อน ก็เลยเข้าใจว่าคุณลุงเป็นเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้ครับ
Take off shoes
Shoes
อ๋อ can can I go in
No, no, shoes.
เขาบอกว่า โอเค ฮะ
Okay. Shoes से बात मत.
I can put it there.
No, no, no.
อ่าโอเค โอเค
Ticket, ticket.
Check it. โอเค thank you ทุกคน นะครับผม โอเค Hi everyone ตอนนี้นะฮะผมอยู่ในมัสยิดจามานะครับในมัสยิดจามานะครับที่ sorry so sorry
Buy the ticket entry, foreigner.
อ่าเขาบอกว่าให้ซื้อตั๋ว Where the ticket?
Yes.
Where where
Here.
ฮะ
ตอนแรกผมตกใจนะครับทุกคน แต่ว่าเป็นความผิดของผมเองแหละครับอ่าเพราะว่าผมไม่เห็นจุดที่ขายตั๋วจริงๆครับ ก็เลยเดินตามคนอื่นเข้ามา แต่พอดีน้องเขาวิ่งมาตามนะครับ ก็คือเหมือนนักท่องเที่ยวจะต้องจ่ายค่าเข้าอะไรแบบนี้ครับ
Everyone have to buy or only me?
Every tourist pay.
เขาบอกว่าให้ไปซื้อตั๋ว ทำไมเขาเพิ่งมาเรียกเนี่ยอ๋อ How much, brother? How much?
Three hundred camera, three hundred massage.
Uh which one? อ๋อโอเค It's okay, no problem.
Three hundred.
three hundred, yeah.
Discount Karim Hotel.
<laughs> ฮะ
Discount Karim Hotel.
So, sorry?
Karim Karim. Yeah, discount.
ฮะ
Chicken, chicken, Changezi, Lola Lakshmi.
Can you translate for me? I don't understand. Okay, thank you.
जल्दी घर जाओ। Changezi,
ฮะ
chicken Changezi, mutton, mutton.
มาตัน
Yeah.
Lunch, lunch,
Lunch.
อ่าโอเค
lunch. Yes.
โอเค เขาบอกอะไรไม่รู้ครับทุกคน โอ้ย Hi Namaste
क्या हाल है?
Namaste Goodbye ทุกคน อ่ะ เข้ามาใหม่ Hi brother ทุกคน อ่ะ เอาใหม่ Welcome you guys to New Delhi Jama Masjid ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดจามานะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ใช่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวน่าจะมัสยิดนะครับ หรือ mosque นั่นเองนะครับ maybe Hi <laughs> Namaste คือเมื่อกี้ผมเข้ามาใช่ไหม ก็คือกำลังถ่าย take photo <laughs> It's okay ดาราอีกแล้วนะครับผม Namaste อ่ะโอเคอ่ะ together โอเค โอเค thank you เขามาขอถ่ายรูปอีกแล้วนะครับผม เหมือนที่ดูในรีวิวเลยนะฮะ That's it ว้าว ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ คือผมจะเข้ามาถูกไหมครับ ทีนี้ผมก็เข้ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมว่าผมมีด่านสองที่ผมต้องเจอก็คือไอ้รองเท้าที่ผมฝากไว้ คือคนอื่นอ่ะไม่ฝาก แต่ว่าคุณลุงเขาบอกให้ผมฝาก แต่ไม่เป็นไรครับ น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็นี่นะครับวิวแบบคือสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะเป็นน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยครับทุกคนคือทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกับตัวนี้ อ่า I see guys ส่วนมากก็จะเป็นชาวมุสลิมนะครับผม แล้วก็ชาวอินเดียเล็กน้อย น่าจะอินเดียหมดนะครับเนี่ย เอาจริงผมแยกไม่ออก เหมือนผมจะหน้าตาเอเชียอยู่อ่าโทษทีครับไอ้ที่นี่ก็เอเชีย แต่ว่าหน้าตาดูเป็นออกแนวแบบเขาเรียกอะไรอะจีนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม ใช่ โอ้สสอง เด็กน้อยเด็กน้อย แล้วเขาบอกว่า music video shoot is strictly prohibited เขาไม่ให้ถ่ายด้านในนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถ่ายได้ ก็จะมีไอ้ฝั่งข้างๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีผมไม่รู้ว่าขึ้นไปยังไง ลองขึ้นไปดูได้ไหม sorry <laughs> ถ้าขึ้นข้างบนอาจจะต้องมีค่าเข้าครับผม ใช่ครับ เหมือนเราต้องไปจ่ายข้างบนอีกทีหนึ่ง ทุกคนฝั่งนี้สวยมาก เนี่ยครับ yeah so beautiful guys นะครับ the sun is setting ไม่ได้มีแค่ผมนะที่ถ่ายรูปอะคือแบบทุกคนมาก็คือแบบถ่ายรูปเยอะมากนะครับผม ประมาณนี้ครับ Hello <laughs> Hi เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ครับ Can I go out? อ๋อโอเค อ๋อทุกคนตรงนี้มันออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยทุกคนผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยิน เสียงแตรไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเสียงแตรข้างหลังดังมาก แล้วก็ผมมาอีกประตูหนึ่งนะครับ ก็คือมันแบบทะลุออกมาฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยทุกคนมันน่าจะตัวเล็กมาก มันเป็นเหมือนที่เดินเมื่อวาน ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกวิดีโอให้ดูนะฮะว่า ตรงนี้ เป็นยังไงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมกลับเข้าไปด้านในนะครับผม มันไม่ใช่ทุกที่นะครับที่แบบเสียงจะดังหรือว่าแบบ คนจะเยอะอะไรเงี้ยทุกคน มันจะมีบางที่ที่แบบคนไม่ได้เยอะก็มี แล้วก็รถไม่ติดก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างที่สำคัญสำคัญเงี้ยครับคือ มันก็ คนเยอะเป็นปกติ เพราะว่าประชากรเขาเขาเยอะอยู่แล้วนะครับ เขาใช้ล้างหน้า แต่ผมไม่น่าจะกล้าครับผม ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยทุกคนก็คือแบบคนเขาก็จะแบบ ล้างหน้าล้างเท้าล้างทุกอย่างเลยครับตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นความเชื่อนะครับ เรื่องแบบความศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาห้ามเหมือนคนที่ไม่ใช่แบบชาวมุสลิมไหมนะครับอ่าอินเดียเขาจะมีความหลากหลาย อินเดียเนี่ยเขาจะ ส่วนมากเขาจะทานอาหารมังสวิรัติแต่ว่าก็จะมีบางส่วนอย่างเช่น พี่น้องมุสลิมเนี่ยคือเขาก็จะทานเนื้อได้ประมาณนี้ หลังจากจบตรงนี้นะครับ ผมจะไปที่ Red Fort นะครับ เมื่อวาน <laughs> ไอ้สีแดงๆนะครับ โอเค that's it ประมาณนี้ครับผม เย้ ปะออกไปกันเถอะนะครับผม เฮ้ย ชุดสวยมาก ชุดเขาสวยมาก ก็จะมีต่างชาติฝรั่งประมาณสองคน นอกนั้น โอ้ อินเดียหมดนะครับผม โอเค โอ้ this way.
Tip, tip.
Ah, yes yes cheap. Wait a minute. Okay okay can I
Hundred.
hundred?
Ah,
โอเค fifty fifty
fifteen.
โอ้โหทุก คน
Hundred, hundred, hundred.
hundred
Ah, one hundred.
one hundred.
Ah, fifty.
Oh my gosh, please, please, yeah, I have no money.
Money, money.
โอ้ อ่ะทุกคนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
Boatman, safe, boatman, safe.
โอเคโอ เค
Hundred rupees.
one hundred rupees, but
Hundred rupees.
I didn't ask him to do that you know
Hundred rupees.
Okay, that's fine, it's okay, thank you, brother. อ๋อ
Keep watchman.
oh <laughs> ฮะ
Tip, tip,
I tip him already.
tip, tip, tip.
खाना चाय।
No, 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 brother, I didn't ask him you know <laughs> Oh, it's okay.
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 Give chai, chai.
Yeah, ใช่ใช่ make merit, yeah, donation.
Garib,
<laughs> No, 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 <laughs> yeah.
garib, garib.
It's okay. <laughs> เดาไม่ผิดเลย โดนอืมทำยังไงดีอ่ะ คือผมอัดไว้ตลอดนะครับ ผมเดาเลยว่ายังไงเขาก็ต้องเรียกทิปอะไรเงี้ยอ่า <laughs> ตอนแรกอะผมจะเข้าไปใช่ไหม ผมก็จะใส่เลยทีนี้เขาบอกว่า เฮ้ย เอารองเท้ามาถอด แล้วเขาก็เอาเอาของเราอะไปเก็บด้านบนเลยนะ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็คือออกมา เข้าใจว่าจะต้องจ่ายให้เขา คิดว่าเขาน่าจะบอกประมาณว่าเฮ้ย แบบเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย ปรากฏว่าคือห้าสิบไม่ยอมนะฮะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะคือเขารู้ได้ไงไม่รู้ว่าเป็นต่างชาติ <laughs> ตอนนี้ <laughs> มีประชาชนชาวอินเดียมองผมแบบเยอะมากนะครับผม รู้สึกว่าเขาจะมองเยอะแล้วครับ ฮัลโหล <laughs> sorry เขาบอกยาลา เขาพูดอะไรไม่รู้อะเขาเหมือนขายน้ำนะครับผม ฮัลโหล <laughs> มีคนแบบมองนะฮะตอนนี้ <laughs> Vlog here. Okay guys, so I'm going to uh, Red Fort right now. เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไป Red Fort ดีกว่านะครับ เมื่อกี้ดู map